สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกกันดีกว่าฮะวันนี้เป็นเกมนัดที่ 6 แล้วประจำวันเสาร์ที่ 19 กันยายน 2020 มีเตะกันอยู่ 3 คู่เริ่มกันที่โปลิศเทโรวันนี้เปิดบ้านเสมอกับราชบุรีมิตรผล FC ไป 1-1 ฮะเกมนี้เทโรนำไปก่อน 1-0 จากอดิศักดิ์ศรีคำเพียงครับแต่ก็มาโดนราชบุรีตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังฮะจากยานิกโบลี่นั่นเองฮะจบเกมเลยแบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนนไปกันที่การท่าเรือครับวันนี้แพ้คาบ้านให้กับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดไป 0-1 ครับทีมเยือนฮะได้ประตูชัยจากเจนลบสัมเภาดีแต่ก็คู่สุดท้ายเป็น ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดครับเฉือนเอาชนะทางสุพรรณบุรี FC ไป 2-1 ครับเกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 ด้วยนะจากเอเลอันโด ดอสซานโตสครับแต่ว่า ทรู แบงค็อก ก็มายิงแซง2ลูกรวดจากณัฐวุฒิสุขสุ่มและก็อานนท์อมรเลิกศักดิ์นั่นเองก็คว้า3แต้มไปได้นะสำหรับแบงค็อกในวันนี้ เลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ฮะอันดับ1เป็นแบงค็อกยูไนเต็ด5นัดชนะรวดเก็บไป15คะแนนเต็มอันดับ2 บีจี ปทุมยูไนเต็ดมี13คะแนนอันดับ3ราชบุรีฮะ13คะแนนเหมือนกันอันดับ4โปลิศเทโรก็มี13คะแนนอันดับ5การท่าเรือมี10คะแนนฮะอันดับ6สุพรรณบุรี FC มี10คะแนนเช่นกันอันดับ7สุโขทัย9คะแนนแล้วก็อันดับ8ชลบุรี FC ก็มี9คะแนนไปต่อกันที่ครึ่งตารางล่างฮะอันดับ9ตอนนี้เป็นเชียงรายแชมป์เก่าครับมี8คะแนนอันดับ10เมืองทอง6คะแนนอันดับ11บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับมี4คะแนนอันดับ12สมุทรปราการซิตี้4คะแนนอันดับ13นครราชสีมามี3คะแนนอันดับ14ประจวบ FC มี1คะแนนแล้วก็2อันดับสุดท้ายครับรองบ๊วยอย่างระยองแล้วก็ตราด FC ทีมบ๊วยก็ยังเก็บแต้มไม่ได้เลย มาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นแฮร์ริสันไคออนของชลบุรีที่ซัดไป5ประตูแล้วก็นักเตะที่แอสซิสต์ไม่ให้สุดฮะวันเดอร์ลุยของแบงคอกที่จ่ายไป5ลูก ปิดท้ายกันที่โปรแกรมไทยลีกนัดที่6ในวันอาทิตย์ที่20กันยายนนี้นะฮะก็จะมีเมืองทองเปิดบ้านเจอสมุทรปราการตราดจะพบกับสุโขทัยประจวบเจอกับทางชลบุรี FC และก็นครราชสีมาฮะเปิดบ้านเจอกับเชียงรายยูไนเต็ด